สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอมักกะโรนีผัดขี้เมาครับ หอมสมุนไพรรสแซ่บ เชิญรับชมได้เลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปครับ กระเทียมตำกับพริกขี้หนูครับ ใส่ลงไปครับ ผัดให้หอมนะครับ จากนั้นก็ใส่หมูบดลงไปครับ ขยี้ขยี้ให้แตกๆนะครับ ผัดให้สุก ใส่ข้าวโพดอ่อนครับ เห็ดหอม ผัดไปเรื่อยๆจนสุกแล้วใส่เส้นมักกะโรนีลงไปครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่น้ำเปล่าครับ คนให้เข้ากันนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำมันหอยครับ ซอสปรุงรส และน้ำปลา ใส่พริกไทยอ่อนกระชายใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดงเหลือง ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ และสุดท้ายใส่ใบกระเพราครับ เพิ่มความหอม เราก็จะได้ผัดมักกะโรนีขี้เมาที่น่ารับประทานครับ หอมสมุนไพร หอมใบกระเพรา รสชาติแซ่บ อร่อยแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ